เป็นแฟนลิเก
รักก็โกงไม่รักก็โกงไม่ใช่นอกเรื่องนอกโรงเมื่อไรสาวไม่แลก็ไม่เป็นไรตัวโกงจับจองแอบมองแม่ไม้ รักก็โกงไม่รักก็โกง เป็นตัวโกงหน้าโรงอย่างเราแก้มไม่ขาวใครเล่าจะลง ถามหน่อยเถิดแม่คิ้วโกงเกิดเป็นตัวโกงมันไม่ค่อยดี เป็นตัวโกงหน้างำหน้างอตัวโกงไม่หล่อใช่ไหมคุณพี่ ในเรื่องผมโกงอย่างนี้แต่หลังเวทีผมน่ารักจะตายรักก็โกงใครรักจะติดใจ รักก็โกงไม่รักก็โกงไม่ใช่นอกเรื่องนอกโรงเมื่อไรสาวไม่แลก็ไม่เป็นไรตัวโกงจับจองแอบมองแม่ไม้ รักก็โกงไม่รักก็โกง เป็นตัวโกงหน้าโรงมานานนางเอกหน้าหวานเดินผ่านทำเฉยพระเอกไม่ต้องเอื้อนเอ่ยเธอเดินตามไปเลยอกเอ่ยตัวโกง
สด
พวงมาลัยก็ไม่ค่อยมีอยู่หน้าเว
ท่านผู้มีเกียรติครับ วันนี้เราถือว่าเราโชคดีมาก นะครับที่ ผู้บริหารนะครับ บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ นะครับได้ให้โอกาส ในเรื่องของสถานที่ นะครับแล้วก็ความเอื้อเฟื้อ ในการต้อนรับเราทีมงาน ลิเก SuperHero สองเทพบุตรสุดที่รักครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามีวันที่ประทับใจแบบนี้ นะครับเราก็ จะต้องบันทึกความทรงจำเอาไว้ นะครับ ซึ่งวันนี้ ดิโน่ และน้องปุยนะครับก็จะร่วมถ่ายรูป กับผู้บริหารนะครับของบิ๊กซี ไทรน้อย ซึ่งเป็นโอกาสดีสำหรับพวกเราครับที่ท่านมีความเมตตาและให้โอกาสกับลูกหลานนะครับ นะครับขอบคุณผู้บริหารนะครับแล้วก็วันนี้ลูกค้าผู้มีอุปการคุณทางบิ๊กซีครับนะครับก็ประทับใจดีโน่ นะครับและน้องปุยก็จะถ่ายรูปร่วมด้วย เชิญดีโน่นะครับ และน้องปุยครับเชิญได้หน้าเวทีนะครับที่ผมจะประกาศชื่อ ก็เสียงปรบมือเลยครับนี่ฮะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตนะครับประกาศชื่อนิดหนึ่งก็มี ที่จะถ่ายรูปนะครับมีคุณรุ่งอรุณบุญทิพย์ครับเรียนเชิญนะครับ คุณสมบูรณ์ วัฒนชัยกุลครับกราบเรียนเชิญครับ คุณธรยุทธ์วัฒนชัยกุลครับ และก็คุณวริศนะครับ ชวนภาพรนะครับ แล้วก็คุณธนดา โรบิละครับ คุณสาคร รอดเชื้อจริงครับที่ร่วมบันทึกภาพวันนี้เป็นที่ระลึกครับ สำหรับท่านที่จะอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวรอสักครู่นะครับ <laughs> ถูกใจถูกใจ <laughs> แยบไม่ได้เลยถูกใจ <laughs> นะฮะ นะครับเดี๋ยวว่ามาด้านนี้บ้างก็ได้ครับ เอามาฝั่งนี้บ้างก็ได้ครับเดี๋ยวให้น้องอยู่กลาง เอาไงฮะ เดี๋ยวเชิญทานโต๊ะจีนด้านนอกนะครับ ขอเวลาสักครู่ครับ ชอบ ขอบคุณครับพูดดีนะฮะ ขอบคุณครับ เฮงๆนะพูดดี นี่คือผู้มีอุปการคุณต่อบิ๊กซีนะครับ ซึ่งเป็น ผู้ใหญ่ที่ชื่นชอบ ดีโน่นะครับ แล้วก็น้องปุยในการแสดงด้านหน้าเวทีนะครับแล้วก็ติดตามมาตลอด วันนี้มีโอกาสก็ขอบันทึกเสียงบันทึกภาพ นะครับ อ๋อมีเสื้อนะฮะเดี๋ยวสักครู่ ท่านที่อยากได้นะครับเสื้อ
ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่เข้า ธีมกับลิเก SuperHero เลยนะครับ พี่สาวของโน่นะครับ เป็นคนจัดการเองนะครับ นี่มีลายเซ็นของโน่แล้วก็ของแน็กด้วยนะครับ ราคา 499 บาทนะครับ รายได้ก็จะมีไปช่วยเหลือแล้วก็ไปทำบุญกันด้วยนะครับ ฝากแฟนคลับครอบครัวสองเทพบุตรสุดที่รักกันด้วยนะครับ สามารถติดต่อได้เลยทางด้านหลังนะครับผม สวยไหม สวยเปล่า ซื้อไปเก็บเอาไว้กันได้นะ ไม่ต้องใช้ เหมือนกับว่าเป็น Limited Edition สนับสนุน จากมาเวลเลยนะครับ นี่มาเวลลิขสิทธิ์แท้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อารุโซ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้ไข่ปิ้น เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนลุค จากตีพิพาท ก็ตีพิพาทเหมือนเดิมแต่ว่าเอาสากลบวกเข้าไป นะครับเดี๋ยวชมความสามารถของวงนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ทีมงานลิเก SuperHero สอนผู้สุรักนั้น ได้รับแรงสนับสนุน แรงใจ แรงเชียร์และท่านผู้มีเกียรติหลายๆท่านครับ ต้องขอบคุณ แรงใจแรงเชียร์นะครับ และความรักความเมตตาที่ท่านมีต่อทีมงานลิเก SuperHero ครับ ขอบใจเราสักครู่ครับด้วยความรักความศรัทธาที่ท่านมีต่อทีมงาน ลิเก SuperHero ครับวันนี้เป็นมิติแปลกนะครับ ซึ่งหลังเวทีนะครับ นักแสดงทุกๆท่าน ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นนะฮะในลุคใหม่ที่พวกเรา นะครับไม่เคย แสดงแบบนี้นะครับและวันนี้ก็ได้มาในลุคแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีครับ ที่เราได้เปลี่ยนสไตล์หรือเปลี่ยนลุคใหม่นะครับนี่คือ ลิเก ยุค 4.0 ครับลิเก SuperHero สอนให้บุตรสุดที่รัก และวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ หมอลำนามวิหกนกพงศกร เดี๋ยวดูนะครับแดนเซอร์สาวๆสวยๆซึ่งวันนี้นะครับ นกพงศกรนั้นส่งมานะครับร่วมแสดงช่วยในงาน พิธีไหว้ครูนะครับของ บ้านสุดที่รักวันพรุ่งนี้นะครับ ตอนนี้ก็ชม นักดนตรีรูปร่างหล่อๆไปก่อนนะครับ เอาฟังเพลงสักเพลงครับนะฮะ จากน้องหนึ่งนะครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็ชมงานการแสดงกันเลยครับ